สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการครูที่ปรึกษาครับ และนี่คือห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของแจ็คไรเดอร์นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่าลูกๆของคุณแม่หลายคนคงจะกลับไปเรียนในโรงเรียนกันแล้วนะครับ คุณแม่ขอปรึกษาผมในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเมื่อลูกกลับไปเรียนปกติก็เกิดข้อกังวลใจ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยนะครับยังเริ่มที่จะมองหาตัวเลือกทางการศึกษาใหม่ๆให้กับลูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กังวลใจและตัวเลือกใหม่ๆเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาร่วมคลี่คลายไปด้วยกันครับต้อนรับคุณแม่ขอปรึกษาของเรานะครับแม่ปุ๋ยธารินีผู้ไพบูลย์ผล สวัสดีครับแม่ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะคุณแจ็คสวัสดีค่ะ
และวันนี้ครับเรามีครูที่ปรึกษาที่น่ารักของเราครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กมาร่วมคลี่คลายกับเราไปพร้อมๆกันนะครับต้อนรับครูก้ากรองทองบุญประคองครูก้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูก้าครับวันนี้แม่ปุ้ยของเราครับนะฮะมีลูก4 ขวบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ4 ขวบค่ะ
ชื่อน้องมิกกี้
ค่ะใช่ค่ะน้องมิกกี้
นะฮะ วันนี้ครับมีเวลา 20 นาทีในการปรึกษาครับแม่ปุ้ยใช้เวลาให้เต็มที่นะครับแม่ปุ้ยพร้อมไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
ครูที่ปรึกษาพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาครับ
ตอนนี้น้องมิกกี้อะค่ะเขาอายุประมาณ4 ขวบ4 ขวบครึ่งอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่อนุบาลหนึ่ง แต่ว่าที่จริงปัญหาโควิดอะมันก็มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่น้องเรียน PK ก็เรียนเรียนหยุดหยุดเรียนเรียนหยุดหยุดมาตลอดโรงเรียนเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการที่ให้ชุดกิจกรรม
ครับ
มาประกอบกับ คลิปการศึกษาคือจะไม่ได้เรียนออนไลน์แบบ100%เพราะน้องยังเล็กมากอะค่ะ
ครับ อืม
น้องเขาก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างเรียนบ้างไม่เรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน กลับมาเรียนที่โรงเรียน เขามีความสุขมาก คือชอบกลับมาบ้านเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแม่หนูมีความสุขจังเลยคุณครูน่ารักเพื่อนน่ารัก
อืม
หนูมีทุกเช้าเวลาไปโรงเรียนเนี่ยจะตื่นโดยที่แบบ
อยากไปโรงเรียนอยากเห็นได้ชัด
ไม่ต้อง ใช่อยากไปโรงเรียน ออกจากบ้านนี่กระโดดยิ้มมีความสุขมาก แล้วก็ การเรียนรู้ของเขาอะค่ะ แม่สุขเขาพัฒนาการแบบไปไวมากตั้งแต่ไปโรงเรียน
อืม
คือสามารถนั่งวาดรูปเป็นครึ่งชั่วโมงได
อื้ม
รู้จักทำดูแลตัวเองทุกอย่างค่ะจัดการกับตัวเองเรียบร้อยมากกว่าเดิมมาก
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่แม่กังวลตอนนี้คือว่า ถ้าน้องต้องกลับมาหยุดเรียนออนไลน์อีกอะค่ะ
อืม
สิ่งที่น้องพัฒนาไปเนี่ยมันจะหยุดชะงักไหม
นะฮะคำถามนี้ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่แม่กังวล
ครูก้าน่าจะมีคำตอบสำหรับความกังวลนี้ครูก้าครับเชิญให้คำปรึกษาครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับการเรียนออนไลน์สำหรับเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมชาติของเขา
ค่ะ
อย่างที่คุณแม่เห็นว่าทำไมพอไปโรงเรียนแล้วรู้สึกเขามีความสุขมากตื่นแต่เช้าอยากไปโรงเรียน
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
เพราะว่าในวัยของเขาเป็นวัยที่กำลังอยากไปเล่นกับเพื่อน
อ่า
นะคะอยากจะลงมือปฏิบัติจริงๆอยากจะทำอะไรที่ไปกับ ต้องบอกว่าเด็กกำลังเรียนรู้การมีสังคมด้วยในช่วงวัยนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแน่นอนสิ่งที่คุณแม่กังวลจริงๆตรงกับที่คุณแม่อีกหลายๆท่านกังวลว่าเอ๊ะ โควิดจะมาอีกรอบแล้วโรงเรียน
อ่า
ค่ะ
จะต้องปิดและออนไลน์กันอีกหรือเปล่าถ้าเกิดสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะถ้าควบคุมไม่ได้เราต้องคิดว่าแล้วสถานการณ์ที่เป็นจริง เราทำอะไรได้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
นะก็กลับมาตั้งหลักว่าจริงๆแล้วเด็กวัยนี้เขาต้องการอะไรแน่นอนเขาไม่ได้ต้องการเรื่อง
ค่ะ
วิชาความรู้หรอก
ค่ะใช่
<laughs> นะคะแต่เขาต้องการฝึกทักษะอะไรบางอย่าง
ค่ะ อืม
ถามว่าวัย4 ขวบครึ่งคือวัยอะไรก็คือวัยปฐมวัยวัยแห่ง ที่จะเป็นประสบการณ์อะไรคลั่งประสบการณ์อะไรบางอย่างเพื่อจะเอาไว้ใช้ว่าอ๋อรู้แล้วไอ้แบบเนี้ยถ้าทำแล้วมันไม่โอเคอ้าวแบบนี้สิโอเคอย่างนู้นอย่างนี้
อืม อืม อืม
เขาจะเก็บคลังเหล่านี้ไว้เยอะๆแต่คลังเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้จากการที่เด็กได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
อืม
ฉะนั้น
อืม
ถ้าอยู่บ้านไม่เป็นไร
อืม
เห็นไหม self ก็คือเรื่องเดียวกันอีกแหละ self ก็
อืม
อืม
คือเราให้เขาทำอะไรด้วยตัวเองคุณแม่ทำอะไรเอามาช่วยกันทำเอาแม่
อืม
อืม
วางใจให้หนูช่วยแม่ทำนะทำไปอ้าวมันผิดมันถูกอ้าวเป็นไงแล้วจะแก้ไขยังไงอะลูกมันก็จะไปได้เป็นทั้งคลังประสบการณ์ของ
อืม
EF ด้วย
อืม
อืม
ได้การแบบคิดไตร่ตรองด้วยตัวเขาเองเพราะเราไม่ไปบอกว่าไม่ได้นะหนูทำแบบนี้แล้วมันผิดมันถูกมันผิดเนี่ยเราใช้บทบาทของเราเนี่ยเป็นคนที่จะส่งเสริมพัฒนาการเขาได้
อืม อืม
แล้วก็เราก็ช่วยทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการที่มีประสบการณ์ในบ้าน
อ
อืม
ได้
อืม
า
นะ ที่สำคัญยิ่งกว่าใดๆถ้าต้องอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
ครูก็ว่าเรียนออนไลน์ไม่ค่อยสำคัญ <laughs> แล้วก็ถ้าเขาจะสนใจไม่สนใจก็ไม่ค่อยสำคัญ
ฮะ
นะคะเอาเป็นว่าเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเขาสนใจเปิดทีวีดูก็เอานะคะถ้าเขาไม่สนใจเอางั้นเราไปหาอะไรทำกัน
อา
อ่าอ่า
เพราะประสบการณ์จริงเนี่ยสำคัญกว่า
อืม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
เขากำลังจะเรียนรู้การใช้ชีวิตจากเรา
อืม ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการรักษาอารมณ์
<laughs> ใช่
<laughs> อันนี้สำคัญมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เออๆ
ค่ะ
ค่ะ
ๆอารมณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับเวลาที่จะต้องอยู่กับลูกทั้งวันเนี่ยมันมีปัญหาบ้างไหมครับ
คือคุณข้อดีของแม่คุณแม่โชคดีนิดนึงคือคุณแม่จะมีตัวผัด
อา
คือสมมติคุณแม่ไม่ไหวปุ๊บจะมีพ่อเขามาผัด
อา
คือเราช่วยกัน
อยู่ในบ้านเหมือนกัน
ใช่เราช่วยกันแล้วก็มีคุณย่าด้วยแต่ว่าคุณย่าเนี่ยจะติดนิดนึงคือว่าด้วยความท่านเป็นคนแก่ค่ะ
อา อืม อืม
เวลาลูกทำอะไรท่านอย่าห้าม
อา
ไม่อย่าไปตรงนั้นคือจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อา อืม เออ
แต่ด้วยความที่มิกกี้อะค่ะเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าทำ
อืม
เขาก็จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
อื
ก็จนต้องเขาต้องมีเจ็บตัวค่ะคือแม่ควรจะต้องมีการคุยกับคนในบ้านไหมคะว่าเราจะต้องสร้างบรรยากาศยังไงในบ้านให้ลูกบ้างอย่างเช่นต้องคุยกับคุณย่าหรือคุยกับคุณพ่อหรือทุกคนไหมว่า
แล้วจะมีวิธีการคุยแตกต่างกันยังไงบ้าง <laughs> โอเค
ใช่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 ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วฮะครูก้าครับขอคำปรึกษาครับ
ค่ะ
ค่ะเราคงคุยกับคนทั่วทั้งโลกที่อยู่รอบตัวลูกเราไม่ได้
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนว่าลูกเราเนี่ยมนุษย์เราเกิดมาเนี่ยเป็นนักเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ลูกเราก็เป็นนักเรียนรู้ที่สุดยอดคนหนึ่ง
ค่ะ
เขารู้จักปรับตัวรู้จักมองด้วยเอ๊ะถ้าคนนี้จะยังไงถ้าคนนั้นจะยังไงคนนู้นจะยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะคะฉะนั้นใครจะเป็นยังไงไม่สำคัญนั่นคือ
อืม
สิ่งที่ลูกกำลังเรียนรู้อยู่ว่ามนุษย์เราบนโลกใบนี้ไม่มีใครเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฉะนั้นฉันอยู่กับคุณย่าเนี่ยวงเล็บว่าตามลำพังไม่มีเราอยู่ด้วย
อ่า
จะเป็นบทบาทท่าทีหนึ่งเลย
อ่า
ถ้าเราไปแอบดูเขา
อืมอืมอืมอะค่ะ
นะคะแต่ถ้าเรามีอยู่ด้วย
ค่ะ
มีเราอยู่ด้วย
เป็นอีกแบบ
เขาจะเป็นอีกแบบ
อ่า
ค่ะใช่ใช่
และถ้าอยู่กับเราลำพังก็จะเป็นอีกแบบอยู่กับเพื่อนวัยเดียวกันที่โรงเรียนก็เป็นอีกแบบ
ใช่ ค่ะ
นี่คือชีวิตจริงของมนุษย์ค่ะเพราะว่าจริงในชีวิตจริงเนี่ยลูกเราก็ไม่ได้มีแต่เพื่อนวัยเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะคะฉะนั้นทุกอย่างทุกคนทุกเรื่องทุกสภาพแวดล้อมคือเรื่องการเรียนรู้ของเด็กทั้งสิ้น
อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็กำลังเรียนรู้การปรับตัว
อืม
นะคะแล้วเราเองเนี่ยเราก็ คุยกับลูกได้
อืม
นะคะเรา พ่อกับแม่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่คือคนสำคัญที่สุดของลูกนะคะเขากำลังเฝ้ามองเราเป็นหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าอ๋อถ้าเจอปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้แม่มีวิธีคิดกับปัญหาเหล่านั้นหรือสถานการณ์อย่างนั้นอย่างไรมีวิธีจัดการอย่างไรมีอะไรอย่างไรคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาอะไรพวกนี้จะเป็นเรื่องรองมากเป็นแค่มนุษย์ผู้หนึ่งประเภทหนึ่งที่เขากำลังจะเห็นความหลากหลายเท่านั้นเอง
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เออนะแม่พอเห็นทางนะฮะ
ค่ะ
หรือมีอะไรสงสัยอีกถามได้นะในประเด็นนี้มีไหมฮะ
แล้วก็แบบมีอีกนิดนึงค่ะคุณครู
ค่ะ
เชิญครับ
คือว่าพอสมมุติว่าจะต้องกลับมาเรียนที่บ้านอีกเนี่ยค่ะ
อ่า
อือฮึ
คือแม่รู้สึกเลยว่าเขาอ่ะจะโหยหาเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เพราะในบ้านมีแต่ผู้ใหญ่หมด
ใช่แม่ไม่สามารถทดแทนตรงนั้นให้น้องได้
อือฮึอือฮึ
แล้วน้องดูเหงาดูเศร้ามากแล้วก็จะถามแม่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่หนูจะได้กลับไปโรงเรียน
อืม
โอเค
อย่างเงี้ยแม่ควรต้องทำยังไงคะคุณครู
ค่ะ
ครูก้าครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ก็อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวครูก้านะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองว่า
ค่ะ
ธรรมชาติเด็กเป็นอย่างไรเป็นอย่างที่คุณแม่พูดจริงๆนะคะฉะนั้น โควิดเราไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่
ค่ะ
<laughs> แล้วยังไม่รู้จะมีอะไรมาต่อ
ใช
แต่ชี่วิตเราต้องเดินหน้าและลูกเราโต
ค่ะ
ทุกนาทีด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยครูก็คิดว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะจัดบับเบิ้ลเล็กๆของเราได้ อย่างไปที่โรงเรียนเขายังให้จัดเป็น
ม
bubble ใช่ไหมคะ เราเองเราก็อาจจะหาสังคมเล็กๆนะคะที่เราก็รู้สึกว่าโอเคพวกเราดูแลครอบครัวกันดีนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ดูแลเรื่องสุขภาพกันดีนะแล้วเราจับกลุ่มกันนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราช่วยดูแลดีๆแล้วเราจะได้มีเพื่อนเล่นกัน
อ่าอ่า อ๋อค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยหาลองหาสังคมเล็กๆของเราที่จะให้เด็กได้มีประสบการณ์ทางสังคมกับเด็กวัยเดียวกันที่เขาจะได้
อืม อืมอืม
เป็นคอเดียวกันเล่นอะไรที่คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความสุขอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นใน bubble เองใช่ไหมครูก้าฮะ
อืม
ใช่
อ๋อ
อาจจะต้อง
ค่ะ
อ่า
เรียกว่าคุณแม่อาจจะต้องไปเลือกหา bubble ให้กับลูกแล้วคุยกันในกลุ่มของคุณ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใช่
แม่คุณพ่อด้วยว่า
ค่ะ
จับมือกัน
ถ้างั้นเรามาจับกันไหมเพราะว่า
โอเค
ใช่
น่าจะมีปัญหาเหมือนกันหมด
ใช่
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ลูกโหยหาคนวัยเดียวกัน
อ๋อ
ใช่
แล้วมา
เออเออ
ค่ะ
ร่วมกันดูแล
ใช่
อ๋อ
ให้
ค่ะ
เออเออเออ
bubble ของเรามันแข็งแรงถูกต้องไหมครูก้า
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะใช่
แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ก็จะได้เติมในสิ่งที่ลูกรู้สึก
ค่ะ
ไม่ครบด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
เออโอเคค่ะคุณครู
เห็นทางนะฮะตรงนี้เคลียร์ไหมฮะ
อ่าเริ่มเห็นทางแล้วค่ะ เคลียร์ค่ะเคลียร์
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณ8นาทีกว่าๆครับนะฮะยังมีเวลาอีกเยอะเลยสำหรับคำถาม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะยังมีคำถามต่อไป
ค่ะ
ถ้ามีคำถามต่อไปแม่ผู้เชิญปรึกษาครับ
คือตอนเนี้ยค่ะพอมันมีโควิดปุ๊บอะค่ะแม่รู้สึกว่ามันก็จะต้องเกิดการ homeschool โดยอัตโนมัติ
ครับ
แล้วก็แม่อยากรู้ว่าคุณสมบัติของแม่เนี่ยค่ะที่จะ homeschool ให้ลูกอะค่ะ ควรจะเป็นอย่างไรแม่ต้องไปหา ศึกษาเพิ่มเติมตัวเองไหมถึงจะ homeschool ให้ลูกได้หรือ แม่จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำเรื่องโฮมสกูลทำความเข้าใจหน่อยแล้วก็จะเริ่ม1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4 5 อย่างไรนะฮะครูก้าครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ศึกษาตัวเราเองก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
<laughs> ว่าเราพร้อมไหมนะคะครอบครัวเราพร้อมไหม
ค่ะ ค่ะ
ยังขออนุญาตย้ำอารมณ์เราพร้อมไหม
อืม
นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากว่าการจัดการสายให้ลูกนั้นดีแน่นอนแต่ว่าลูกกำลังเรียนรู้เรื่อง
อืม ค่ะ
อารมณ์จากเราด้วยนะคะการจัดการอารมณ์และสัมพันธภาพระหว่างเขากับเรานะ่ะสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด
อืม อืม อืม
นะคะเพราะว่า ประเด็นว่าเราต้องถามตัวเราเองก่อนเรื่องความรู้ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายมากนะมีที่
อืม อืม อืม
คนที่จะให้คำปรึกษาเรื่องการจัดโฮมสคูลเนี่ยเยอะแยะทั้งที่เป็นลักษณะของคนที่ทำโฮมสคูลเองมาก่อน
อืมอืม อืม
หรือแม้กระทั่งมีนะคะเขามีกลุ่มที่เรียกว่าให้คำปรึกษานะคะ
อ๋อ
จัดหลักสูตรให้เสร็จอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีค่ะไม่ต้องกังวลเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะพร้อมหรือไม่ที่จะจัดการศึกษาให้ลูกแบบโฮมสคูลค่ะ
อ่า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  ค่ะ อืม อืม
ค่ะและมีอีกประเด็นด้วยค่ะที่สำคัญ
ครับ
อืม
คือเราต้องเป็นนักจัดการเวลา
อืม
นะจัดการเวลาในที่นี้คืออันที่หนึ่งนะจัดการเวลาแห่งการเติบโตของลูก
อืม
ครับ
อืม
เราต้องจัดเวลาแห่งการเติบโตเขาให้มีคุณค่ามีความหมายนะคะนั้นเราต้องมาดูให้ดีว่าเวลาของเขาเนี่ยต้องการแบบไหนบ้าง
อืม
ต้องการความเป็นตัวของตัวเอง <laughs> แต่คุณรู้สึกลูกคุณแม่จะมีอยู่เยอะอยู่
ค่ะเยอะเยอะเยอะ
<laughs> นะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ทำส่วนนี้ได้ดีอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ครับ
แล้วการจัดการตัวเราเองอีกนะคะคือถึงแม้ว่าคนเขาก็บอกว่าคนที่จะทำโฮมสคูลเนี่ยต้องเสียสละเลยนะทุ่มเทเลยนะ
อืม อืม อืม
แต่เราต้องเหลือเวลาให้ส่วนเรามีเวลาส่วนตัวของเราที่เราจะพักผ่อนคลี่คลายและอย่าลืมว่าเรายังมีอีกคนหนึ่งที่สำคัญอยู่เคียงข้างกันที่เป็นทีมเวิร์กด้วย
อืม อืม อืม
ก็คือสามีของเรา <laughs> เราต้องมีเวลาที่มีสัมผัสมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกเติมพลังให้แก่กันและกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องฝากลูกไว้กับอาม่าแล้วก็ออกไปเดทกันบ้างอะไรเงี้ยมี
ค่ะ ค่ะ
นี่คือวิธีที่เราจะทำ เขาเรียกอะไรฮะให้ลูกเรียนรู้จากการเห็นนะคะว่าอ๋อพ่อแม่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเขาทำกันยังไง
อืม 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 อืม
อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของหลักสูตรโฮมสคูล
อืม
แบบที่ชีวิตจริงนะคะก็คือลูกเรียนรู้ทุกเรื่องแม้กระทั่งการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านค่ะ
อืมค่ะ อืม
เขาจะเห็นจากสิ่งที่เราเป็นทั้งหมดเลยใน
เป็นใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ครอบครัว อ
ใช่ค่ะ
อื
๋อเป็นไงครับแม่ปุ้ยครับ
ม เคลียร์มากเลยค่ะอาจารย์เคลียร์มาก
อันนี้เคลียร์มากเห็น เรียกว่าในหัวที่เห็นภาพแล้วว่ากลับไปบ้านเราจะเริ่มสตาร์ท 1 2 3 4 5ไงบ้าง
ใช่เราจะเริ่มยังไงใช่ใช่ใช่จากที่แบบมืดทางขมุกขมัวก็เริ่มสว่างขึ้น
อ๋อดีมากๆจากตรงนี้แม่ปุ้ยยังมีเรื่องไหนที่อยากจะเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ค่ะค่ะ ก็คือแม่ก็คงต้องทำตามที่อาจารย์บอกก็คือกลับไปจัดการกับอารมณ์ตัวเอง แล้วก็เตรียมพร้อมตัวเองเพื่อที่จะดูแล
นะฮะ ครับ
ลูกน้อยต่อไป
ครับผมนะฮะ
<laughs>
โอเคครับถ้าอย่างนั้นครูก้าครับตรงนี้มีเวลาประมาณ2
ค่ะ
นาทีครึ่งครับครูก้า
ค่ะ
ผมเนี่ยได้ยินคำว่าวางใจออกจากปากครูก้า
ค่ะ
อืม
ครูก้าครับคำว่าวางใจเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้คุณแม่ที่กำลังเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับได้สอนความเป็น self ได้เติม EF ให้กับลูกได้อย่างไรบ้างครับครูก้าครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วเด็กเขาจะวางใจตัวเขาเองได้
อืม
ก็จากการที่เห็นว่าเราวางใจเขา
อืม
แล้วยิ่งให้ก็ยิ่งได้เห็น นะคะยิ่งเชื่อก็ยิ่งได้เห็นถามว่าทำไมถ้าเราวางใจอ้าวโอเคลูกไหนลองติดกระดุมด้วยตัวเองเขาก็จะเชื่อว่าอ๋อเขาติดกระดุมได้ด้วยตัวเองใช่ไหมเขาก็เลยติดเขาไม่นึกว่าเด็กเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรยาก
อืมอืม
อ่า
อืม
แต่เราชอบไปบอกว่าระวังนะลูกอย่านะลูกนะคะเด็กจะปีนต้นไม้ปีนอะไรก็ระวังนะลูกต้องจับอย่างงู้นสิอย่างนี้สิเอ๊ะรู้สึกว่ามันน่าจะยากมันน่าจะอันตรายมันน่าจะทำไม่ได้ด้วยตัวเองต้อง
อืม อืม
อืม
มีคนพักอยู่ข้างๆ
อืม
พอเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการไว้วางใจเขาก็เลยไม่ไว้วางใจตัวเอง
อืม
วันหนึ่งพอเราไม่มีเราอยู่ข้างๆที่จะคอยบอกเขาเนี่ยเขาจะเคว้งคว้างแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจมากเลยว่าเขาจะเดินชีวิตต่อไปได้หรือไม่นั้นตรงนี้แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยจริงๆก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราก็รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับเขาถึงเมื่อไหร่
อืม
อืม
ครับ
แต่วันที่ไม่มีเราเขาต้องอยู่ได้
อืม
ฉะนั้นเราต้องสร้าง
อืม
self ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและเมื่อไหร่ที่เขาวางใจตัวเอง
อืม
self แข็งแรง เขาจะกล้าพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหาอะไรทั้งหลายนะคะหรือแม้กระทั่งอะไรที่ใครมองว่า มันน่าจะเป็นวิกฤตเขาอาจจะรู้สึกว่านี่คือโอกาสก็เป็นไปได้
อืมอืม
นะคะอันอยู่ที่ self คือสำคัญนะคะ EF เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้า self แข็งแรง EF จะแข็งแรง
อืม
self เป็นฐานทุกเรื่องค่ะ
ครับ
พัฒนาการสี่ด้านเหมือนกัน
อืม
ถ้า self ไม่แข็งแรงพัฒนาการสี่ด้านก็อย่าหวัง
<laughs> นะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างต้องลงมือทำ
ค่ะ
นะโอ้โห
ค่ะเพื่อพิสูจน์ตัวเองค่ะ
ค่ะ
เป็นไงครับแม่ปุ้ยครับ
ค่ะ
นะนอกจากจะเห็นภาพ1
ค่ะ
2 3 4 5นะฮะเทปนี้แม่ปุ้ยอาจจะต้องแชร์ให้คนในครอบครัวช่วยกันดูด้วยนะฮะเพราะยังมีคนที่เกี่ยวข้องอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วฮะผมว่าตรงนี้ดีที่สุดนะครับก็คือคุณแม่เริ่มรู้สึกนะครับว่าควรจะต้องเพิ่มเติมหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกว่าความสัมพันธ์เอ่ยก็ดีหรือว่าสิ่งที่ลูกต้องการเรียนรู้เองก็ดีด้วยวิธีการที่มีคุณครูที่ชี้นำที่ถูกต้องแบบ
อืมค่ะ
ต้องขอบคุณนะคนแรกก่อนเลยนะฮะคุณแม่ขอปรึกษาแม่ปุ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และขาดไม่ได้ขอบคุณครูที่ปรึกษาครูก้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คือแม่ก็คิดว่า เป็นปัญหาที่จริงแล้วแม่ไม่เคยมองเลยนะแต่พอแม่มาวันนี้ปุ๊บอะแม่รู้สึกว่า จริงคือแม่ต้องไปดูแลจิตใจดูแลอารมณ์ตัวเองแล้วต้องทำให้ตัวเองพร้อมก่อนแล้วถึงจะไปดูแล มิกิได้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนจะไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องฝืนใจเราก็คือเราต้องฝึกการวางใจลูกนะคะให้ลูกได้คิดเองได้ทำเองได้ประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วเมื่อนั้นลูกจะมองเห็นตัวเองว่าอะไรอะไรจริงๆแล้วไม่ว่ายากแค่ไหนเขาก็สามารถที่จะผ่านไปได้ทำได้แล้วลูกเราจะเชื่อมือเชื่อมั่นพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยความรู้สึกที่ดีต่อตนเองค่ะ